Redmi K เก้าสิบ Pro Max กำลังเป็นหัวข้อที่รั้งรอบๆในวงการโทรศัพท์มือถือ มาดูว่ามีอะไรใหม่ๆ และดีๆที่เราเจอกันในรุ่นนี้บ้าง Redmi K เก้าสิบ Series ที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีดังๆ ก็ไม่น่าแปลกใจว่าจะมีการเติมเต็มเพิ่มเต็มให้กับผู้ใช้งาน และเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ในแบรนด์ Redmi ก็จะเห็นว่า เค เก้าสิบ Pro Max มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ในแบรนด์ Xiaomi ก็จะเห็นว่า Redmi K เก้าสิบ Series มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการเผยแพร่ข่าวว่า Redmi K เก้าสิบ Series จะมีรุ่น Pro Max ที่เป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ Redmi K เก้าสิบ Series มีรุ่น Pro Max ที่เป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีราคา สี่พัน หยวน ถ้าแตกต่างกับราคาที่กำหนดไว้ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ บาท และเป็นรุ่นที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆ ในแบรนด์ Redmi ก็จะเห็นว่า เค เก้าสิบ Pro Max มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ Redmi K เก้าสิบ Pro Max มีเซ็นเซอร์ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ และมีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันว่า Redmi K เก้าสิบ Series จะมีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคนและความต้องการของแต่ละคน แต่ถ้าดูจากคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจก็จะเห็นว่า Redmi K เก้าสิบ Series มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นเจ้าของของขวัญใหม่ๆ ที่น่าสนใจ แหล่งข้อมูล จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot g s m arena dot com slash redmi เก้าสิบ series ทงคูดี pro series n t w x มันขีด new ขีดหกเก้าเก้าสามศูนย์ พี เอช พี วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด